สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ้ย ยายจุ๋มกินไปตั้ง 3 นาทีแล้วกล้องยายจุ๋มมันตัด มันเต็ม ยายจุ๋มได้หยังมาสู่กินมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย แขกบ่ได้รับเชิญก็จะแม่นหลาย ยายจุ๋มได้ตำกุ้งสด ตำทะเลรวมเนาะจ้ะเนาะ ใส่กุ้งสด ใส่ปลาหมึกลวก แล้วก็มีขาหมู ต้มพะโล้ขาหมูเนาะจ้ะเนาะ ยายจุ๋มกินไปตั้ง 3 นาทีแล้วมั้งหัน ยายจุ๋มก็มีข้าวปุ้นนำ มีผักขา ยอดมะระ ผักบุ้ง ผักกระถิน แล้วก็มีผักอัน ผักพายจ้ะพี่น้อง มาละ ยายจุ๋มยังเผ็ดอยู่นี่ บางหันยายจุ๋มกินไปตั้ง 3 นาที กล้องมันตัดไปเนาะจ้ะเนาะ ยายจุ๋มก็ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะเด้อ ที่มาติดตามมารับชมมาให้กำลังใจยายจุ๋มนะจ๊ะเด้อ ยายจุ๋มก็ขอบคุณหลายๆ ยายจุ๋มอาจจะยังบ่ทันได้ไปหาเพื่อนๆนะจ๊ะเด้อ ขอโทษหลายๆ ยายจุ๋มยาก เฮาก็แล้วเวียกเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาบาดนี้ บ่เว้าหลายยายห่าง ตำบักหุ่งยายจุ๋มสิเหม็นลมก่อน มาจ้ะมา ตำกุ้งสดมื้อนี้ สีสันเผ็ดเด้อจ้ะนี่ เห็นว่าจังสีนี่ แนมมามันคือจังบ่แดงเนาะ แต่มันแดงเด้อจ้ะนี่ ยายจุ๋มตำใส่พริกสดพริกแห้ง แล้วก็ตำใส่ดิบปี มาจ้ะมา พี่น้องทางเมืองไทย ทางเมืองนอก ทางฝั่งซ้ายเด้อจ้ะเด้อ กินกับยายจุ๋ม กุ้งสดเนาะ ยุงกัดยายจุ๋มคันหมดละ แซ่บ เป็นไฟ โอ้ย กินไปนำ ตบยุงไปนำ บ่เป็นท่าหรอกพี่น้องเอ้ย บ้านนี้จุ๋มยุงหลายแฮง กินไปตั้ง 3 นาที มันเต็มแล้วตัดพี่น้องเอ้ย มันมาเริ่มกินใหม่ โอ้ย จนสิอิ่มล่ะ ขาหมู คากิ ต้มเปื่อยดีดี หมึกสดได้จ้ะนี่ แม่จุ๋มซื้อมาแต่อันนะ แมคโคร กินจนมาสิอิ่มมาตักของกันเสย เหมือนอยู่ ยายจุ๋มก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเด้อ สำหรับเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจยายจุ๋มนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ แซ่บ มาจ้ะมา แซ่บ ขาหมูต้มดี เปื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย กินลืมอ้วนไปเลยมื้อนี้ ลืมกระดูกให้ลูกน้อง ปลาหมึกลวก แซ่บพี่น้อง มื้อนี้บ่แดดมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะจ้ะเนาะ เป็นฟ้า กินไปนำ ตบยุงไปนำ แซ่บพี่น้องเอ้ย ขาหมูต้มเปื่อยๆนี่เข้าท่า ซดน้ำ นัวน้ำปลาแดก โอ้ย ขอโทษพี่น้อง เผ็ดล่ะ แค่นี้แล้วจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเด้อ เพื่อนๆ ที่มาติดตามรับชม พ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ